สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับบุญรักษ์กองมิ่งนะครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับตลาดเกษตรนครโคราชตลาดมหาเราเริ่มที่มะนาวโอไวนะครับ วันนี้คุณนายไม่มา ตอนนี้เป็นสวนผักแล้วนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าต้นละสามสิบห้า ต้นละสิบบาทพี่น้องผมฟาดไปซะ นู่นน่ะของผมได้หน่ะข้างหลังไง ผมว่าบุญรักษ์นั้นเลยผมจะซื้อไปขายต้นละแปดบาท ซื้อไปสิบขายแปดบาท อ่า อันนี้ข้าวหลามคนสวยนะครับเราไปเจอไหนเจอตลาดนี้เลยเจอข้าวหลามคนสวยเลย ไปมอเตอร์สองขายดีกว่ามูกันบ้าง เออ อ่ามาทางนี้บ้างมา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 ทางซาลาเปาคุณป้าคนสวยด้วย อร่อยมากเลยทำเองนะนี่เนาะ รับออเดอร์ด้วยใช่ไหมครับ โอ้ โอ้เรียนสามพันนะป้าเกียวนะครับป้าเกียวป้าจางโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เออทำมาหากินนะครับ พ่อค้าแม่ค้าตลาดเขียวหน้าตลาดนครโคราชนะครับวัยนี้แหละครับวัยเกษียณครับ วัยขายของ เขาบอกผมว่าจะบอกว่าวัยใกล้โลงเดี๋ยวคนจะไม่มาซื้อต้องบอกว่าวัยเกษียณ ใช่ไหม อันนี้เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ อันนี้กินได้ไหมกินได้ไหมนี่ กินได้นะ กินได้นะเดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกิน โอ้โห ยาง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 ต้นยางยางอินเดียสวยมาก อ่าเราดูตลาดต้นไม้ก่อนนะครับวันนี้นะครับ โอ้ยขายดีขายดีเลย มีทุกอย่างครับผมมาแบบมินิแต่ว่าอัดนี่มารถเก๋งนะครับพี่น้อง มาได้ยังไงนะต่อพ่วงมาหรือเปล่าเนี่ย
มุมใส่หมด
โอ้ยสุดยอด อันนี้ก็สุดยอดเลยเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นมาเรียกเพิ่นนี่เพิ่นกำลังทำบัญชีบักขายดีมื้อนี้ อามาคุณครูผมคุณครู วันนี้คุณครูมีปลาดุกด้วย ปลาดุกส้มด้วย ที่บ้านผมมาปลาดุกแตกสวดสวดไม่รู้จะทำยังไงกิน <laughs> โอ้วันนี้มีกล้วยไม้สวยมาก อ่าวันนี้คนสวยมานั่งโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวโอ้ยเพิ่นเอามาแบบมินินะวันนี้นะปกติเต็มอึด อ่ามาดู มาดู กระดกสักน้ำพริก ขายดิบขายดีกว่าเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงเขา มาเมื่อไหร่ก็ขายดีดีผมยังไม่ได้อุดหนุนเลยนะ
สนุกสนุก
เดี๋ยวจะมากินขนมจีน อ่ามีใบเหลียงนะครับ ใบเหลียงจากภาคใต้หลังสวนชุมพร ผมเอามาปลูกแล้วแต่มันไม่เกิดมันตาย เออมีมะม่วงเขมรมาด้วยแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
โอเคนะครับ ตลาดเรากลับมาวันนี้ก็คึกคักนะครับพี่น้องครับ อ่าเดินตามผมมานะครับผมจะพามาชม เจ้าที่ขายดีอีกเจ้าหนึ่งนะครับก๋วยเตี๋ยวแห้ง วันนี้จะต้องได้กินฟรีหนึ่งถุงด้วยเนี่ยมาโฆษณาให้เนี่ย
อร่อยอร่อยจ้า
อร่อยอร่อยป้ามาลีเนาะ
แวะก่อนจ้า
อ่านี่ยังไม่ได้อุดหนุนแล้วปกติผมจะต้องมากิน วันนี้มีเปล่าไม่รู้ลำไยอ่ะ ไม่มีอีกเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมากินข้าวเหนียว อืม โอเคนะครับ โอ้ยพระเอกผมเลยว่ามา
หวานหวาน
หวานหวานสะเดาล่ะ
นี่
โอ้ยอันนี้สะเดาสะเดาหวานหวานมาจากต้น สะเดามาจากต้นนะครับสะเดามาจากต้นพี่น้อง สะเดาจืดก็มีนะครับมาจากต้นเลยเนี่ยตัดมาทั้งต้นเลย อ่าข้าวเม่าครับข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่าป้าป้าแจ๋วหรือป้าแต๋วของบริเจอป้าแต๋วป้าแต๋วอ้าวข้าวเม่าป้าแต๋วนะครับพี่น้องครับอร่อย ทำมาแบบ ฝีมือทั้งนั้นเลยปักธงชัย ผักดองของเองอีกเดี๋ยวจะมาอุดหนุนของชอบ อันนี้ขนมนะครับขนมขนม เจ๊ทิพย์คนสวยครับขนมเจ๊ทิพย์วันนี้จะต้องได้ โอ้ยลายเรียบร้อยสวยเลยสวยเลยแต่ละเจ้าแต่ละเจ้า สวัสดีนี่ผู้จัดการตลาดลงมาแล้วสุดยอดสุดยอดสุดยอด เจอนะครับวันนี้ตลาดใหม่นะครับเราเพิ่งมาเปิดครับ หยุดไปเป็นเดือนพี่น้องวันนี้พี่น้องเราก็ยังมาคึกคักเหมือนเดิม พี่น้องเราอาจจะมาไม่มากแต่ว่าขายดีกันทุกร้านเลยนะครับวันนี้ ขายดิบขายดีเลยนะครับวันนี้ขายดิบขายดีเลยพี่น้องครับ โอ้ พี่น้องเราเพิ่งทราบนะครับว่าเปิดตลาดวันนี้ก็เพิ่งทยอยมา เพิ่งทยอยมานะครับเพิ่งทยอยมา วันนี้เดินยาวเลยนะครับเดินยาวเลย วันนี้เดินยาวมาเข้าแต่แกงปักใต้เมืองตรังยังไม่ได้มากินเลยเปลี่ยนที่แล้ว
ก็เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
เขาเปลี่ยนที่เขาจัดโซนใหม่เนาะ โอ้โห โอ้โห คุณแม่ผมยังอยู่ที่เดิมนะเนี่ยขายดีขายดี มีโคราชบ้างอะไรบ้างโอ้สารพัดอร่อยอร่อยอร่อย ยิ่งสายมาผู้คนก็ยิ่งเยอะนะครับเพราะว่าเพิ่งทราบว่าเปิดตลาดวันนี้ต่อไปเราจะมีรถแห่ ต่อไปเราจะมีรถแห่นะครับ นี่เสี่ยพจน์เข้ามาเต็มเลยอาหารบ้านบ้านเราโอ้ยแสบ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  อ่าเดี๋ยวจะมาอุดหนุนเดี๋ยวจะมาอุดหนุน โอ้ อ่ามีเพลงฟังด้วยมีเพลงฟังทางนี้ด้วย
เอาว่าไงก็เลยใจได้ไงเนี่ย
อ่ามีอะไรขายบ้างของยาย
ไก่มีตับมี
อ่าโฆษณาโฆษณามีอะไรขายบ้างเดี๋ยวจะมาอุดหนุน
เทศสะเดาหวานค่ะ
สะเดาหวานโอเคโอเคโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาผมมา
ได
ผม้ถ่ายจบก่อน ถ่ายจบก่อนถ่ายจบก่อน
แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อ
เอ้ยพี่ว่ามันต้องมีรถแห่แล้ว รถแห่ตลาดเปิดแล้วตลาดเปิดแล้ว
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ตลาดเปิดแล้ว
อาจารย์ผอบอกว่าต้องจ้างรถแห่แล้วแหละบอกลูกค้าว่าตลาดเปิดแล้วสั่น
ตลาดวันศุกร์ ตลาดวันศุกร์อู้
เปิดแล้วได้ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวที่ได้ยินเสียงแม่ค้านะว่ามาจริงนะขอเสียงแม่ค้าเลยจ้า
ก็บอกอู้กูไม่ต้องเอา
ป้าจิตเธอแตกสวยๆเลยมาเลยเด้อมาเลยเด้อ
ตลาดเปิดแล้วตลาดเปิดแล้ว
อ่าคุณลูกค้าได้ยินเสียงดีแล้วมาเด้อมาเด้อ
ตลาดเปิดแล้วยิ่งสายคนยิ่งเยอะครับเดี๋ยวต้องมีรถแห่ครับ
เจอกันทุกวันศุกร์ อะไรมาแห่
เอาแห่รถมันจะได้รู้ว่าตลาดเราเปิด
ขายแล้วจ้า
เดี๋ยวมีรถแห่นะครับมีรถแห่ครับเดี๋ยวจ้างวรเทิง
เองแปรรูปเองนะคะ
จ้างวรเทิงแห่นะครับ
ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะของสวนจ้าผักสวนครัวผลไม้
อ๋อ อันนี้มาแบบสดๆเลยนะเนี่ยนะ
ข้าวของหวานขน้มไทยน้ำ
โอ ย ปลาเสียมขายยังไงแม่
เสื้อผ้าจากกลุ่มวิสาหกิจ
ลูกสาวกำนันลูกสาวกำนัน
ต้นไม้ฟอกอากาศต้นไม้สวยงาม
โอ้ ยสวยมาก
นะคะ
ร้อย
มีหลากหลายเลยข้าวสารก็มีนะ
อันนี้สี่สิบ ผักกระแยง
สินค้าแปรรูปเยอะแยะเลยนะคะผัดหมี่
ผักกระแยงปลาเนื้ออ่อน
มีนะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะคุณพี่
สองร้อยยี่โปรโมทโปรโมท ขายสองร้อยเลยอ่าวันนี้เจอนะครับเจอนะครับ
ทุกวันศุกร์
ปลาจากพี่ไม้ปลาน้ำปากพี่ไม้ปลากระแยงเอาเพชรยังกินนี่
สินค้าจะหมดหรือจนกว่าจะถึงบ่าย
ไปแจงบ่ ต้มหน่อไม้
จ้า
มันต้องเอาเงี้ยงออกเนาะ
ราคาย่อมเยาเช่นเคยนะคะ
โอ้ยเนี่ยน่าซื้อว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งมาได้จะมาซื้อ
ปีที่แล้ว
อะไรบ้างคุณแม่อะไรบ้าง ส้มผัก โอ้ยส้มผักคุณยาย เนี่ยนะครับตลาดนครโคราชเราไว้นี้แหละครับ ไว้นี้แหละครับ ไว้เกษียณไว้เกษียณเห็นว่าเห็นนี่แม่คอยว่าว่าโอ้สุดยอดสุดยอด
อำเภอมารวมกันที่นี่
โอเคครับผมโอเคนะครับขอบพระคุณมากนะครับคลิปนี้ยาวมากเลย
สวนมาเองนะ
ติดตามชมนะครับบุญรักของมิ่งนะครับบุญรักของมิ่งครับตามชมได้นะครับ ตลาดเกษตรนครโคราช ขอบพระคุณทุกท่านครับที่มาอุดหนุนครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆมามุมนี้บ้างมีอย่างนี้แม่ห่อ ข้าวหมากบ่ ข้าวหมากหวานจักบาท โอ้ยถูกมากเลยเฉพาะค่าไปจองก็บ่ได้แล้วเนี่ยโอ้ยถูกถูกถูก อันนี้อะไรบ้างเนาะมะพร้าวมะนาว อ่าคุณนายครับสวัสดีครับผมนี่ข้าวคุณนายข้าวผู้พันนะครับ ข้าวหางทำเองมาเลยทำเองขายตลาดไหนก็ดีดีขายดิบขายดี โอ้โหไม่ได้เจอกันเป็นเดือนนะท่านเนาะ อันนี้กลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอ้อันนี้ผลไม้เรามาเจอกันแล้วไม่ได้เจอกันเป็นเดือนคิดถึงกันเป็นเดือนเลย โอเคนะครับป๋าป๋าสวัสดีหน่อยป๋าสวัสดีครับป๋าชัยป๋าชัย ขายดีไหมวันนี้ ขายได้สิบบาทโอ้โหเยี่ยมเลยพวกมึงได้สิบบาทเอง ไอ้ทุเรศใหญ่เลย โอเคครับผมโอเคครับขอบคุณมากนะครับวันนี้กลับมาที่เดิมแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาตลาดนครโคราชของพวกเรานะครับเราพบกันทุกวันศุกร์นะครับพี่น้องครับ วันนี้ผู้คนอาจจะไม่เยอะเพราะว่ายังไม่ทราบว่าตลาดเราเปิด เอ่อเราก็จะมีอย่างนี้ไปทุกวันศุกร์นะครับตั้งแต่ตีห้าไปจนถึงเที่ยงวัน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับบุญรักษ์ คลองมิ่งศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าสวัสดีครับผม จบ จบด้วยป้ายตัวเองนะครับจบด้วยป้ายตัวเองบุญรักษ์ คลองมิ่งครับวันนี้ขายดีขายดีนะครับขอบพระคุณครับ